สวัสดีทุกคนนะครับที่เพจวงในไทยลีกและทาง ไลน์ แอด แอดวันสปอร์ตนะครับเจอกันเช่นเคยกับผมแมน โกสินทร์ครับ ก็นอกเหนือจากทางเพจทาง ไลน์ แอดนะครับก็ฝากกด Subscribe ทางช่องของผมด้วยแล้วกันวันนี้เรื่องบอลไทยเนี่ยจริงๆไปไปมาๆมีเรื่องราวให้พูดถึงกันเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนทีมนะฮะเปลี่ยนโค้ชก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วสำหรับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเปิดตัวกับการท่าเรือ เอฟ ซี แล้วพร้อมกับโค้ชแอมปรมัตถ์พรหมแก้วนะครับโค้ชคู่ใจที่เป็นโค้ชประตูก็ตามมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีโค้ชทีมงานสตาฟเข้ามาสมทบอีกนะครับเพราะว่าสตาฟชุดเดิมโค้ชอู๊ดสรวุฒิตรีพันธ์เนี่ยถูกขยับขึ้นไปเป็นที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคนะฮะแล้วก็จะเรื่องของทีมงานเนี่ยน่าจะยังมีโค้ชแขกนะครับวิรยุทธ์บิดาดุลเราะมานยังอยู่แต่ว่าสตาฟอย่างพวกจักรราชทนหงสา ณรงค์ชัยวชิรบาลเนี่ยเห็นว่าไม่อยู่แล้วนะครับก็ต้องดูว่าจะมีใครเข้ามาเพิ่มบ้างแล้วก็นักเตะที่พี่โอ่งเลือกมาเนี่ยจะเข้ามาเสริมอีกนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะฮะตำแหน่งที่กำลังต้องการก็คือในแนวรุกในแนวบนนะครับจะรวมถึง ต้องดูว่าจะมีเพิ่มเติมในแนวรับหรือเปล่านะครับส่วนการยกย้ายเปลี่ยนทีมของนักเตะเนี่ยเราเห็น official ไปแล้วสำหรับจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับจากสมุทรปราการ ซิตี้ เอฟ ซี ย้ายไปอยู่กับ บี จี ปทุมส่วนคนที่ยังไม่ official เพราะว่าปกติบุรีรัมย์เขาไม่ค่อยเปิดตัวนักเตะอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแหกโค้งพลิกโผพีรดลฉ่ำรัศมีก็จะโยกไปอยู่กับทางบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเป็นการเสริมทีมที่ผมว่าถูกจุดนะเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ต้องการผู้เล่นกองกลางอยู่แล้วนะครับที่จะคอยมาช่วยงานกับจักรพันธ์แก้วพรหมรัตนากรใหม่คามินะครับกลางเป็นประเภทแบบโฮอัพบอลเป็นพวกที่เป็น box to box เป็นไดนาโมเป็นตัวที่ขึ้นลงได้จ่ายบอลสวิชเป็นแกนได้นะครับเล่นเกมรุกเกมรับได้ก็เหมาะเหมาะกับทางบุรีรัมย์ที่กำลังต้องการตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นนักเตะที่ น่าจะช่วยยกระดับให้กับทีมได้นะครับส่วนในเคสของ ธีรพลเยาะเย้ยนะครับที่เป็นข่าวมาตลอดว่าจะไปบุรีรัมย์เนี่ยเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาล่าสุดนี่น่าจะไม่ใช่บุรีรัมย์แล้วนะครับอาจจะมีทีมที่มาแรงแซงทางโค้งปาดหน้าไปนะฮะตอนนี้ทีมที่เป็นทีมเต็งเนี่ยก็จะเป็นทีมทางโซนภาคเหนือนะครับที่เดี๋ยวเราต้องคอยดูกันต่อไปว่าดีลนี้จะจะจบหรือไม่นะครับถ้าจบแล้วจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับแต่ผมว่าตอนนี้มาแรงกว่าเลยสำหรับทีมนี้เพราะว่าผมว่าจริงๆแล้วตัวรุกของบุรีรัมย์เองก็ไม่ได้ขาดแคลนมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะครับทั้งตัวไทยสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาอาเซียนอย่างอองตูนะครับแล้วก็ตัวต่างชาติอย่างเซมอนอ่าขออภัยครับซามูเอลโรซากอนซาเวสแล้วก็ไมคอนโบลนะฮะก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วถ้าจะขยายขนาดทีมไปอีกการ rotation ก็อาจจะเยอะไปแถมชุติพลทองแท้ก็ขึ้นไปเล่นด้านบนได้ด้วยนะครับเป็นกลางรุกได้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเสริมก็น่าจะไปเสร็จทางทีมทางเชียงอ่าทางทางภาคเหนือนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับส่วนเรื่องต่อมาก็คงเป็นเรื่องทีมชาติไทย วันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม อากิระนิชิโนะเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปกักตัว สิบสี่ วันนะฮะ ก่อนที่จะเข้ามาพูดคุยกับสมาคมฟุตบอลในเรื่องของการประเมินการทำงานนะครับ แล้วก็แนวทางว่าจะทำงานกันต่อไปในรูปแบบไหน คือที่ทราบมาก็จะไม่มีการเปลี่ยนโค้ชครับ นิชิโนะทำต่อ ปีนี้ก็จะมีภารกิจในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ที่จะต้องไปดวลกันนะครับ ว่านิชิโนะคุมทีมแล้วจะเป็นสตาฟโค้ชแบบไหน ซึ่งเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาอีกเนี่ย นิชิโนะน่าจะไม่ได้มาคนเดียวครับ เขาจะมีทีมงานมาด้วย แต่จะเป็นทีมงานฝ่ายไหนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ยังเป็นข้อมูลที่เขายังไม่เปิดเผยนะครับ แต่ว่าคราวนี้มาคงไม่ได้มาคนเดียว จะเป็นการทำทีมต่อแบบมีเงื่อนไขมากขึ้น มีการตรวจสอบประเมินผลงานและก็วัดผลนะฮะในการฝึกซ้อมในการทำงานต่างๆ ให้มันเข้มข้นมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาอาจจะตามใจอาจจะ อ่อนอ่อนผ่อนตามที่นิชิโนะต้องการมากเกินไป จนจนทำให้มันเกิด เรื่องของการบริหารจัดการภายในทีมชาติที่มันไม่เป็นไปตามสัดส่วนที่ควรจะเป็นกลับมาคุยกันแล้วก็ปรับปรุงวิธีการทำงานกันใหม่ให้มันให้มันครบถ้วนให้มันรอบด้านมากขึ้นนะครับให้มันละเอียดกว่าเดิมแล้วก็ให้มันรอบคอบกว่าเดิมด้วยนะฮะอีกเรื่องนึงที่แฟนบอลเมืองทองถามผมกันมาเยอะมากเลยว่าตกลงสปอนเซอร์ใหม่เป็นใคร อันนี้มันเป็นเรื่องของการเจรจาของธุรกิจนะผมก็คงจะมาพูดชื่อของบริษัทหรือองค์กรที่จะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ตรงๆไม่ได้หรอกนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเท่าที่พูดได้แล้วก็พอจะใบ้ได้แล้วกันนะฮะคือเดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้เขาก็จะมีการเปิดตัวสปอนเซอร์เป็นทางการในการคาดหน้าอกแล้วก็ทาง Box วี ไอ พี ก็จะขึ้นตราโลโก้นี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าชื่อที่เราเคยพูดกันมาว่าน่าจะใช่น่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นแสนสิริหรือว่านิสสันนะครับหรืออาจจะเป็น Red Bull ซึ่ง Red Bull จริงๆไม่เกี่ยวเลยเพราะว่ามีโฆษณาฮอลนะครับลูกอมฮอลที่เป็นรถรถกระทิงแดงรถ Red Bull เนี่ยเขามาเป็นสปอนเซอร์โฆษณาเขาลงโฆษณาในเพจอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นแค่มาโฆษณาส่วนสปอนเซอร์หลักรายใหม่เนี่ยเอาที่พูดได้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับ รักเก่า เรากลับมาประมาณนั้นนะครับจะบอกว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่ก็ไม่ได้ขวดใหม่ก็ขวดเดิมแต่ก็ถือว่าเป็นคนคนรักเก่าแล้วกันที่จะกลับมาสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์หลักอีกครั้งหนึ่งกับเมืองทอง อ่ะก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้คงรู้กันนะครับโควต้าต่างชาติก็ไม่น่ามีมาเพิ่มละเจสซี่เคอร์แรนจะเอามาใช้ในโควต้าต่างชาตินะครับผสมกับลูคัสโฮชา อ่ารวมไปถึง วิลเลียมพ็อปนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือซาดอมิซาเยฟเอเชียกับต่างชาติเนี่ยก็ใช้สี่คนนี้นะครับอาเซียนก็เท่าที่ทราบตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะฮะที่จะเอาเข้ามาเสริมนะครับก็ความเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องราวเดี๋ยววันศุกร์นี้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมคงจะลงรายละเอียดได้มากขึ้นในหลายๆประเด็นนะฮะโดยเฉพาะการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายทีมยังไงก็ฝากติดตามกันในเรื่องของข่าว Exclusive บอลไทยกันได้เช่นเคยเป็นประจำแบบนี้ที่เพจวงในไทยลีกและทาง ไลน์ แอด แอทวันสปอร์ตนะครับดูคลิปแล้วก็ฝาก Subscribe ช่องด้วยนะฮะวันนี้ผมแมน โกสินทร์ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ